ขณะนี้ท่านกำลัง
Can you take these technological
รับชมช่อง แปด ที ซีซี ไทยเคเบิลชแนล
systems evolved
ออกอากาศผ่านดาวเทียม
on a planetary scale
เอ็นเอส เอส ซิก ในระบบเค
and stick them in such an incredibly small container,
ยู Band ความถี่ Frequency หนึ่งหนึ่งหก สามห้า
disproportionate amounts of atmosphere and soil and water and ocean,
Symbol Rate สองเจ็ดห้า ศูนย์ศูนย์ Polarization Horizontal
and have these same principles basically function?
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ท่านผู้ชมครับน้ำใสใจจริงกับผมแสนล่าพันประดลครับ บอกแล้วครับวันนี้รายละเอียดที่จะนำเสนอนั่นคือความหลากหลายของสาระเรื่องราวที่นำเสนอในสิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นน้ำใสใจจริงให้กับคนต่อคนคนกับประเทศชาติและคนกับสิ่งแวดล้อมอาจจะเป็นกลุ่มกับกลุ่มก็ได้หรือแม้แต่ หลายๆกลุ่มรวมกัน วันนี้ครับผมนั้นมีโอกาสดีจริงๆเลยทีเดียวที่มีโอกาสไปสัมผัสกับบุคคลคนหนึ่งครับที่มีความเรื่องราวที่ร้อยเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรร้อยเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพที่กำลังจะเป็นที่ บอกว่าเป็นที่เป็นเข็มทิศนำทางที่จะให้ชาติบ้านเมืองนั้นอยู่รอดและปลอดภัยและสร้างรายได้อย่างมหาศาลให้กับบ้านเมืองของเราพอพูดถึงเกษตรทีไรทุกคนคิดถึงข้าวก่อนครับนอกจากนั้นขณะนี้ก็มีน้ำมันสำปะหลังนอกมีเรื่องราวของพืชเศรษฐกิจอีกเยอะมากมายครับแต่วันนี้ครับผมนั้นจะพาไปพบกับเรื่องราวของเกษตรกรคนหนึ่งครับที่ฐานคิดมาจากเรื่องของการเสียสละฐานคิดจากเรื่องของน้ำใสใจจริงกับเรื่องราวที่บอกว่าเป็นสิ่งที่ทำเพื่อช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประเทศชาติที่ในเรื่องของยางพารา วันนี้ผมพาท่านไปที่จังหวัดอุบลราชธานีเลยทีเดียวนะไปอย่างไรครับก็ไปพบกับคนคนหนึ่งครับที่ ถือว่าได้สร้างคุณูปการให้กับชาติบ้านเมืองในแนวทางของการที่เป็นผู้ที่ริเริ่มและสามารถที่จะทำให้ยางพารานั้นเข้าสู่อำเภอที่เรียกว่าอำเภอแห่งการที่เป็นที่อยู่อาศัยของท่านเองและท่านนั้นได้ต่อสู้กันอย่างที่เรียกว่าถึงพริกถึงขิงต่อสู้กันอย่างที่บอกว่าแหมต้องอะไรฮะต้องเอาใจเข้าสู้กันจริงๆไม่อย่างนั้นการปลูกยางคราวนี้ เกิดยากครับและเรื่องราวอย่างนี้ครับพาท่านไปพบกับท่านท่านหนึ่งครับคือเรื่องของความยิ่งใหญ่แห่งการเสียสละน้ำใสใจจริงให้กับคนในแผ่นดินโดยเฉพาะเรื่องพระรางพญารางพาราตามผมไปตามผมไปและนำไปพร้อมๆกับผมครับกับแสนล่าพันรนกับน้ำใสใจจริงไปจนเรื่อยครับ
คือท่านประธานเหลงฝารมีครับที่ท่านเป็นคนแรกที่มาเริ่มริเริ่มในการปลูกยางที่นี้นะฮะขอเชิญพบกับท่านประธานเหลงนะครับ ที่มาทำยางพาราครั้งนี้เป็นคนแรกครับ เป็นไงบ้างท่านประธานถึงได้คิดมาปลูกยาง
ก็ ไปเห็น ในจังหวัดภาคอีสานนะครับ หลายๆจังหวัดนะครับก็ เป็นป่าเหมือนกับทางอำเภอศรีใหม่ผมก็เลย อ้าวทางนี้ปลูกได้ทางอำเภอศรีใหม่ต้องปลูกได้ผมก็เลยนำ ต้นตอตาเขียวมาลองเพาะปลูกนะครับมาปลูก นะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ
อ๋อยี่สิบเก้า
ครับผม
สามสิบกว่าปีแล้วเนาะ
ครับผม
สามสิบกว่าปีแล้วครับเอ่อแล้วตอนนั้นเป็นไงครับมีมีเอ่อมีใคร คิดที่จะมาทำอย่างท่านประธานบ้างไหมสมัยนั้น
ไม่ไม่มีหรอกครับมีผมคนเดียวนี่แหละครับก็ตัดสินใจเอามา ลองทำดูเพราะว่าเห็นจังหวัดอื่นเขาในภาคอีสานนี่ใจปลูกได้นะครับผมก็เลยเอามาลองมาลองปลูกดูนะครับมันก็ขึ้นขึ้นดีสวยดีนะครับ
ครับ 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 แล้วก็ในช่วงนั้นมีมีใครมาทำตามบ้างไหมหรือว่าใครอะไร
ไม่มีนะครับ
ไม่มีบ้าอยู่คนเดียว
ครับ เขาว่าผม ผมก็ ผมก็บางครั้งผมก็โกหกนะเขาบอกว่าลุงจะปลูกอะไรผมก็บอกว่าปลูกพริกไทย
อืม
พออยู่ไปอยู่มาเขามาเห็นอ้าวทำไมเป็นต้นยาง <laughs> เขาบอกว่าเขาก็ไปคุยกันบอกว่าเออ ลุงคนนี้ ทำไม เอายางมาปลูกเห็นแต่ภาคใต้ปลูก แล้วทำไมเอามาปลูกภาคอีสานเขาว่าผีบ้าเขาว่า
โอ้เป็นคนมีบ้า
ครับผม
<laughs> เออ
ผมก็ยอมบ้าอยู่คนเดียว
เออครับ
ครับมันก็ขึ้นสวยดี
ครับแล้วต่อมาก็มีคน ทำตามอีกคนบ้าตามอีกหลายคน
ครับต่อมาก็ยังไม่มีใครตามเท่าไหร่หรอก
อ๋อ
เออมามันขึ้นดีสวยดี ก็เลยมีคนทำตามนะครับ
อ๋อครับครับ
เออ แล้วผมก็ได้ขายผลผลิตตอนนั้นก็ขายรู้สึกว่าไม่ได้ขายที่นี่ลำบากมากเอาไปขายกันทะลัก
โอ้ไกลมากร้อยกว่ากิโลเนี่ยนะ
ไกลมากนะครับ ครับสมัยเศษยางกิโลละบาท
อืม โอ้โห
หกสลึง
โอ้โห
ยางแผ่นก็ได้สิบเก้าบาทยี่สิบเอ็ดบาท
มันคุ้มกันไหมกับการที่เขาต้องขนไปถึงขนาดนั้นนะ
ก็ในช่วงนั้นก็คิดว่าได้ดีนะครับเพราะว่า ไม่มีอะไรแล้วจะได้กิโลละสิบเก้าบาทยี่สิบเอ็ดบาท
อ๋อใช่ มาสามสิบกว่าปีที่แล้วนะนะ
<laughs> ครับ
ครับปลูกยี่สิบเก้าก็ต้อง เริ่มกรีดตั้งแต่ปีสามกว่าสามสิบกว่า
ครับสาม
อ่า
ประมาณสามสามเจ็ดนี่นะ
อ่า ตอนนั้นยางก็ยังไม่ถึงสิบบาทเนาะถึงไหม
ไอราคายางก็อยู่ที่สิบ สิบแปดบาทยี่สิบเอ็ดบาทเศษยางนี่บาทเดียว
โอ้สิบแปดบาท โอ้เศษยางไอ้ที่เป็นถ้วยเป็นก้นยางก้นถ้วยแน่นะ
ครับเศษยางนี่แหละเศษยางไอ้เศษยางแห้งนี่แหละ
อ๋อครับครับ
ครับ
ครับแล้วต่อมาเนี่ยไอ การดูแลรักษาของท่านประธานเป็นไงจะทำอะไรบ้างเนี่ยคือในการลักษณะไอของการดูแลสวนยางเราเนี่ย
สมัยนั้นไม่มีเครื่องไถเราไม่มีรถไถ
อ่า
ครับถนนรถรถยนต์เข้ามานี่ก็ไม่ได้มาผมมามอเตอร์ไซค์
อืม ครับ
นะครับก็ไม่มีรถไถก็คือถางแล้วก็ขุดหลุมนะ
อืม
ถางแล้วก็ขึขึงเชือก วางแนวปักไม้ชะมบแล้วก็ปลูกเลยเพราะว่ามันไม่มีรถไถพรวนนะครับ
อืม
ก็ถางให้สวยๆจุดเผาไปเสร็จเรียบร้อยก็ขึงเชือกวางแนวเลยนะครับก็ปลูกไปเลยนะครับ
การดูแลรักษาตอนนั้นใช้ยังไงหรือว่าหรือจะใช้ปุ๋ยใช้อะไรบ้างในตอนนั้น
ตอนนั้นก็มีปุ๋ยขี้วัวขี้ควายล่ะครับ
อืมเป็นหลัก
ครับขี้วัวขี้ควายแต่ว่ารองก้นหลุมก็ผมก็ใช้โพลีดานพวกไอ้ล็อกหินฟอสเฟตนี่แหละ
อ๋อเพื่อปรับสภาพดิน
เออปุ๋ยเร่งรากมันปุ๋ยหินนะครับ
อ๋อครับครับ
กับมีปุ๋ยขี้วัวขี้ควายรองก้นนะครับ
อืมแบบ
ปุ๋ยเคมีก็ ยังไม่กล้าซื้อหรอกเพราะว่า ตอนนั้นมันก็ เขาซื้อใส่แต่นานาข้าวกัน
อืม
ผมก็ใช้แต่ปุ๋ยคอกนะครับ
อืมครับครับ
ต่อมาถึงได้ใช้ปุ๋ยเคมีมาไม่กี่ปีนี้ครับปุ๋ยเคมี
ก็ตอนนั้นปลูกเริ่มต้นกี่ไร่ครับ
ผมปลูกตอนแรกคือห้าไร่
ห้าไร่
ต่อมาผมก็ขยายขึ้นมาเรื่อยๆปีละสิบไร่สิบไร่นะครับ
ทีละ ไร่อ๋อจนป่านนี้ทุกวันนี้
จนป่านนี้ครับ
มีมีกี่ไร่ครับ
เดี๋ยวนี้ผมมียางอยู่ทั้งหมดสองร้อยเกือบสองร้อยไร่ครับ
โอ้ครับครับครับ
สองร้อยสามสิบสี่สิบไร่นะครับ
ครับ ก็สร้างงานให้คนในหมู่บ้านในตรงนี้เยอะแยะเลยเนี่ยตอนนี้
ครับเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าเขาเป็นบ้าตามผมเยอะนะได้มีรถยนต์ขี่ได้มีวีโก้ขี่จากที่ไม่มีรถยนต์เกือบจะมีทุกครัวเรือนแล้วที่ปลูกยางนะครับมีเงินซื้อรถขี่แล้ว
<laughs> อืม โอ้ อ๋อ อ๋อมีรายได้ที่เป็นมันเป็นสม่ำเสมอไม่ต้องไปหางาน
ครับ มีรายได้เป็นกอบเป็นกำแล้วนะครับ
นอกพื้นที่ไม่ต้องเข้ากรุงแล้วนะว่างั้นเถอะ
ครับ ครับไม่ไม่ต้องไปเข้ากรุงเร่ร่อนอย่างเหมือนเดิมแล้วล่ะ
ครับครับ อีกอย่างหนึ่งเห็นทราบว่าท่านประธานได้ อ่าเอาผลิตภัณฑ์อะไรมาใช้ที่ว่าเพิ่มผลิตยางที่หลังจากมีคนบ้าตามท่านประธานแล้วเนี่ยอ่ามันมีมากน้อยแค่ไหนในระยะเริ่มต้นเนี่ยมีมีเยอะไหม สักเป็นนับร้อยหรือนับสิบ
อ๋อตอนที่เขาตามผมนี่ก็ตามเรื่อยๆแหละครับตามเรื่อยๆทุกปีทุกปีเลยนะครับ
อ๋อครับครับ
ตามทุกปีทุกปี
ครับหลังจากที่มีการปลูกสวนยางเพิ่มขึ้นมีเท่ากับมีมีกลุ่มก้อนมากขึ้นเนี่ย
ครับ
ท่านประธานทำรวมตัวกันยังไงหรือว่าเอ่อ ลักษณะที่ว่า ช่วยเหลือซึ่งกันและกันยังไงหรือให้คำแนะนำคือเขาเขาเรียนรู้มาจากไหนจากใครในการที่จะมาตามเราแล้วเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นท่านประธานเป็นคนแรกใช่ไหม
ครับ
ก็ต้องรับรู้ไอ้เรื่องการปลูกยางท่านประธานไปเอาความรู้การปลูกยางหรือมาจากไหนแต่แรก
อ๋อก็ผมก็ไปดูงานนะครับ
อ๋อ
ก็ก็ผมผมก็ไปหลายจังหวัดก็ไปศึกษาด้วยตัวเองด้วยนะครับ
ครับ
ไปดูงานที่เขาปลูกแล้วนะครับแล้วก็นำมาคุยให้กับ พี่น้องชาวอำเภอศรีเชียงใหม่ว่าการปลูกเขาปลูกอย่างนี้อย่างนี้นะครับแล้วก็
อืม
ในเขตภาคอีสานของเรานี่ก็ปลูกได้หลายจังหวัดเหมือนกันนะครับผมก็มา เขาก็ได้ขายบอกว่ามีที่ขายเขาได้ขายก่อนเราแล้ว
อืม อืม
สำหรับในศรีเมืองใหม่ของเรานี่ผมก็ได้ขายแต่ว่าได้ขายไกลหน่อยนะครับ
อืม
แล้วอยู่ต่อมาต่อมาผมก็มา คุยกับสหกรณ์การเกษตรศรีเมืองใหม่ ให้เขา รับ ตรงนี้ขอให้ตลาดสหกรณ์เขาเป็นตลาดกลางให้หน่อยนะครับใช้สถานที่เขานะครับเป็นจุดรวมยางนะครับและก็ติดต่อพ่อค้ามา
อืม อืม ครับ
มาประมูล
ครับ
ผลผลิตทางยางพารานี้ไปขายต่ออีกต่อหนึ่งนะครับ
อ๋อ ที่สหกรณ์เขารับซื้อนี่ ราคาหรือใครมาซื้อ
มีปัญหาเรื่องดินทำให้พืชไม่สมบูรณ์ ผลิตภัณฑ์ ห้า ถัง สัตว์ช่วยพืช สร้างคุณค่าทางอาหาร ปรับค่าดินให้สมดุลกับพืช ประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับเกษตรกร ใช้ผสมได้ทั้งปุ๋ยหมักและปุ๋ยเคมี
ใส่หาถังประหยัดปุ๋ยประหยัดปุ๋ยประหยัดปุ๋ย ห้าถังดีจริงๆห้าถังดีจริงๆห้าถังดีจริงๆ
ผมใช้ห้าถังกับปุ๋ยหมักแตงผมงามจริงๆ ห้าถังสุดยอดห้าถังสุดยอดห้าถังสุดยอด
ห้าถังสัตว์ช่วยพืช
สาเหตุของผิวมีปัญหา สาม สัปดาห์ของผิวที่ดีขึ้น ผู้ชาย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยอมรับว่าต้องใช้โมแรงกาบายจูบี้เซรั่มสกัดเข้มข้น
เราไปดูคนแรกของผู้ที่ใช้โมเรนกา
เชื่อไหมคะว่าพลอยอายุ สามสิบ กว่าแล้ว แต่พลอยยังดูเด็ก ดูอ่อนกว่าวัย และทุกวัยก็ใช้ได้
ออแรงก้าเด็กใช้ได้
มอเรนก้าช่วยให้ผิวพลอยอะใส ไม่กดอะ
สวยจริงนะ
ลองใช้ดูสิคะ
ผมให้ความสำคัญกับเรื่องของการดูแลสุขภาพเป็นระดับต้นๆเลยทีเดียวครับเพราะมีความเชื่ออย่างที่เรียกว่าอย่างจริงจังก็คือเรื่องของสุขภาพเพราะมีคำบอกว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับฉะนั้นนั่นคือทำให้ผมนั้นต้องให้ความสนใจเรื่องสุขภาพและพลานามัย ผมเชื่อมั่นครับว่าถ้าสุขภาพดีมีพลานามัยที่สมบูรณ์นั่นคือจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะพัฒนาไปในทุกๆมิติได้ครับ
พัดนอกจากเป็นพิธีกรจัดรายการแล้ว พัดยังมีกิจกรรมยามว่างของพัดก็คือช่วยประเทศชาติบ้านเมืองในกิจกรรมต่างๆ พัดก็ยังมีเวลาที่ต้องรักษาสุขภาพร่างกายของพัดด้วยค่ะ
การทำงานแต่ละครั้งนะคะพลอยต้อง ใช้เวลานานมาก ต้องใช้ความอดทนทั้งกายทั้งใจ เพราะว่างานแต่ละชิ้นน่ะต้องใช้สมองด้วย ที่สำคัญคือว่าสุขภาพร่างกายเป็นเรื่องสำคัญ พลอยจะต้องอยู่กับมันทั้งวัน มันก็เลยจะต้องดูแลตัวเองให้เยอะหน่อย กับสภาพร่างกายที่นับวันก็ยิ่งโรยราโรยรา อายุก็มากขึ้นด้วย อย่างนี้ก็ต้องดูแลกันให้เยอะค่ะ
คนเราเนี่ย เอ่อเกิดการเสื่อมของข้อกระดูกไปตามวัย
ใช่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 
ยิ่งอายุมากขึ้นนะคะ เซลล์ในร่างกายไม่สามารถผลิตเซลล์ใหม่ได้อีกแล้ว
ใช่ อื
ฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเครื่องจักรอะค่ะ
ม
ใช้นานไป่มันก็ต้องมีสึกมีหลอมีเกาะ
ใช โอ้ใช่ใช่เลย
ฉะนั้นเนี่ยเรามามองกันก่อนว่าร่างกายคนเราเหมือนกระดูกสันหลัง
ค่ะ
กระดูกข้อต่อเป็นเรื่องสำคัญมาก จริงๆแล้วตัวที่เราจะเอามาดูกันวันนี้ที่กิ๊บเอามาให้ดูเนี่ยจริงๆหนึ่งเนี่ยอยากให้คนไทยสุขภาพดี
ค่ะ
ตัวนี้กิ๊บขอบอกไว้เลยว่ามันป้องกัน
ป้องกัน
ใช่ คนเราเนี่ยก่อนที่มันจะเกิดต้องป้องกัน
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าป้องกันตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยคิดว่าต่อไปเนี่ยสุขภาพดี สุขภาพกายดีสุขภาพจิตก็ดี
อืม ใช่ ค่ะ
ที่กิ๊บเอามาเสนอวันนี้คือเอาเอาเอาที่ว่าคนไทยเป็นกันเยอะ
เป็นกันเยอะค่ะ
ค่ะ ก็คือหนึ่งจะช่วยพยุงกล้ามเนื้อส่วนหลัง แล้วก็ข้อต่อไขกระดูกลดแรงเสียดทานมันทำให้รู้สึกดีจริงๆนะพี่พัฒน์
อืม
ประธานเหลงที่ผมสัมผัสนั้นแม้ระยะเวลาอันสั้นแต่พลันที่ได้พูดคุยได้นำเสนอแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกันนั้นจึงมองเห็นถึงเรื่องของจิตใจที่ยิ่งใหญ่และจิตใจที่กล้าหาญต่อการที่จะฟันฝ่าอุปสรรคโดยเฉพาะอุปสรรคในเรื่องของการใช้เกษตรกรรมที่เรียกว่ายางพาราที่จะขับเคลื่อนเพื่อช่วยเหลือ ช่วยเหลืออะไรบ้างครับช่วยเหลือ เรียกว่าเป็นองค์กรใหญ่องค์กรหนึ่งที่เรียกว่าเป็นเครือข่ายของประชาชนผู้ที่กำลังจะก้าวเข้าสู่มิติแห่งการที่จะเปลี่ยนแปลงจากการปลูกมันปลูกข้าวและทำอาชีพรับจ้างทั่วไปที่ไปอยู่ในท้องถิ่นบอกว่าไม่อยู่ในท้องถิ่นของตัวเองไปรับจ้างไปหากินไปทำหาแรงใช้แรงงานในที่อื่นๆแต่มาตกผลึกใหม่ครับด้วยการที่สร้างอาชีพเป็นการทำสวนยางพารา การทำสวนยางพาราที่ ท่านประธานเหลงได้กล่าวมาไว้ตั้งแต่ต้นกับคุณสรวัตรนั้นบ่งบอกถึงความกล้าหาญบ่งบอกถึงความมั่นใจและตั้งมั่นอยู่ในการที่จะทำเพื่อสิ่งที่สร้างคุณูปการที่เรียกว่าตรงๆก็คือการสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์และทำเพื่อผู้อื่นครับ ความยืนยันอย่างนี้นั้นผมเห็นมาตลอดครับว่าท่านประธานเหลงนั้นพูดอย่างไรทำอย่างนั้นและ นอบน้อมอ่อนน้อมขณะเดียวกันนั้นท่านก็อยู่ในมิติของการที่คิดอยู่ตลอดเวลาว่า การทำงานนั้นต้องจริงจังจริงใจและมุ่งมั่นต่อประโยชน์เพื่อ คนอื่นกับองค์กรครับโดยเฉพาะที่สหกรณ์การเกษตร ศรีเชียงใหม่ศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งผมไปสัมผัสมา ครั้นที่มาเห็นนั้นการที่ตั้งแต่เริ่มต้นนั้นก็คือเรื่องของการปลูกยางพาราแล้วก็ยังเรื่องของการนำผลผลิตเข้ามาสู่กระบวนการของการปลูกยางพารา และเอาผลผลิตมาขาย แม่มาเจอรายละเอียดอย่างนี้แล้ว อดใจไม่ไหวจริงๆต่อการที่จะทำให้เห็นในมิติของการทำในสิ่งที่ดีงามและทำในสิ่งที่ต้องอะไรครับต้องจารึกไว้เลยทีเดียวผมยังมีโอกาสที่จะพบหาสมาคมและมีโอกาสได้พักพักพิงพักพิงอะไรครับพักพิงจิตใจต่อการที่จะได้อิ่มเอิบใจต่อการที่จะได้เห็นนะเห็นอะไรเห็นเกษตรกรทำงานดีๆอย่างนี้ ผมมีตอนเล็กๆนะสำหรับที่จะให้ท่านผู้ฟังได้ชมในการที่ภารกิจของท่านประธานเหลงที่ ใช้เวลา ทั้งหมด นอกจากจะทำสวนยางของตัวเองแล้วก็ยังมาเสียสละในการที่จะ ชี้นำชี้แนะและเป็นตัวตั้งตัวตีแห่งความดีแห่งการเสียสละที่จะทำให้ราคายางนั้น เข้าไปสู่กระบวนการในการที่สร้างรายได้ ทำการทำยางพาราต่อการที่จะหาแนวทางใหม่ที่จะพัฒนาให้รายได้ของยางพาราของเกษตรกรในอำเภอ ศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนั้นเป็นที่ อะไรครับอยู่ได้อย่างทราบอยู่ตลอดครับว่ามาทำยางพาราแล้ว กับอาจารย์ประธานเหลงแล้วทุกคนนะอยู่ดีกินดีและมีสุขกันจริงๆนะโดยเฉพาะเรื่องของคุณภาพชีวิตเรื่องของความรักความผูกพันเรื่องของการเสียสละเป็นต้นแบบที่ดีจริงๆมาที่ครับเราเชิญชวนกันจริงๆว่า สิ่งที่เราเห็นอย่างนี้สิ่งเราเข้าใจว่านะยากเย็นเข็ญใจต่อการที่จะทำงานให้กับคนอื่นนั้นพอดูนะบทบาทตรงนี้ของประธานเหล็กแล้วจึงต้องบอกว่าแม่ไม่ยากเลยถ้าใจพร้อม พลังพร้อมและมุ่งมั่นต่ออุดมการณ์ในการที่จะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ วันนี้ต้องขอยืนยันว่าประธานเหล็งนั้น ทุกๆกระบวนท่าที่ทำบ่งบอกออกไปถึงการช่วยเหลือผู้ปลูกยางพาราในอำเภอศรีเมืองใหม่นั้นจึงเห็นความ อะไรความสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าพลัง พลังอย่างนี้ใช้ต้องใช้อะไรครับใช้ ความที่เรียกว่าความตกผลึกของจิตใจจริงๆต้องกล้าแกร่งกล้าหาญนะกล้าเปลี่ยนแปลงแต่ขณะเดียวกันทั้งหมดนั้นหลอมรวมแล้วต้องไปตกอยู่กับการที่ทำให้ พี่น้องทำให้ผู้ปลูกสวนยางพาราโดยเฉพาะที่อำเภอศรีเมืองใหม่สหกรณ์การเกษตรศรีเมืองใหม่นั้นอยู่รอดและยุติธรรมแต่อย่างนี้สิครับนะผมมีเล็กๆนะพอที่ได้ฟังนะตัดต่อประติดประต่อที่ของการที่ให้เห็นว่าประธานเหล็กนั้นตั้งใจจริงๆที่จะทำให้ผู้ปลูกเกษตรผู้ปลูกยางพารานะได้รับความยุติธรรมจริงๆฟังนะครับ
การรวมยางอยู่สองครั้งนะครับ อังคารเว้นอังคารครับ ตลาดตลาดกลางสหกรณ์การเกษตรศรีเมืองใหม่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางจะนำยางมารวมกันตรงนี้เพื่อรอราคาประมูลนะครับ ครับและคณะกรรมการและก็กำลังคัดชั้นยางอยู่นะครับ
การทำงานของเรานั้นเขาบอกว่างานนั้นการันตีหรือประจักษ์ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ผมนั้น ใช้น้อมนำเอาพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลองค์ปัจจุบันนั้น ตรัสเรื่องคุณธรรมสี่ประการที่เรียกว่าฆราวาสธรรมมาใช้อยู่ตลอดมาฝึกมาฝนมากล่อมเกลาตัวเองด้วยที่บอกว่าเราเกิดมานั้นต้องอดทนอดกลั้นอดออมและต้องรู้จักการที่เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนก็คือพูดตรงๆก็คือต้องรู้จักการให้รู้จักการเสียสละรู้จักการทำงานให้กับคนอื่นบ้างเหล่านี้ครับจึงทำให้เป็นบรรทัดฐานของผมมาตลอดที่จะทำรายการน้ำใสใจจริงเพราะเป็นเรื่องราวของการที่สร้างสิ่งที่ดีๆให้กับคนอื่นสร้างสิ่งที่ดีๆให้กับ บุคคลอื่นและสร้างสิ่งที่เรียกว่าสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีๆเพื่อจิตอาสาเพื่อส่งเสริมเพิ่มพูนในเรื่องของจิตสาธารณะอย่างไม่รู้เหน็ดรู้เหนื่อยกันอย่างนี้ครับเราจะได้เห็นสังคมเราชาติเราเจริญวัฒนาถาวรครับวันนี้รายการน้ำใสใจจริงผมแสนล่าพันธรุลาท่านผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับ
มีปัญหาเรื่องดินทำให้พืชไม่สมบูรณ์ ผลิตภัณฑ์ ห้า ถัง สัตว์ช่วยพืช สร้างคุณค่าทางอาหาร ปรับค่าดินให้สมดุลกับพืช ประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับเกษตรกร ใช้ผสมได้ทั้งปุ๋ยหมักและปุ๋ยเคมี
ใส่ห้าถัง ประหยัดปุ๋ย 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 ห้าถั ดีจริงๆห้าถังดีจริงๆห้าถังดีจริงๆ ผมใช้ห้าถังกับปุ๋ยหมักแตงผมงามจริงๆ ห้าถังสุดยอดห้าถังสุดยอดห้าถังสุดยอด
ห้าถังสัตว์ช่วยพืช
ผมให้ความสำคัญกับเรื่องของการดูแลสุขภาพเป็นระดับต้นๆเลยทีเดียวครับเพราะมีความเชื่ออย่างที่เรียกว่าอย่างจริงจังก็คือเรื่องของสุขภาพเพราะมีคำบอกว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับฉะนั้นนั่นคือทำให้ผมนั้นต้องให้ความสนใจเรื่องสุขภาพและพลานามัย ผมเชื่อมั่นครับว่าถ้าสุขภาพดีมีพลานามัยที่สมบูรณ์นั่นคือจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะพัฒนาไปในทุกๆมิติได้ครับ
พัดนอกจากเป็นพิธีกรจัดรายการแล้ว พัดยังมีกิจกรรมยามว่างของพัดก็คือช่วยประเทศชาติบ้านเมืองในกิจกรรมต่างๆ พัดก็ยังมีเวลาที่ต้องรักษาสุขภาพร่างกายของพัดด้วยค่ะ
การทำงานแต่ละครั้งนะคะพลอยต้องใช้เวลานานมาก ต้องใช้ความอดทนทั้งกายทั้งใจ เพราะว่างานแต่ละชิ้นน่ะต้องใช้สมองด้วย ที่สำคัญคือว่าสุขภาพร่างกายเป็นเรื่องสำคัญพลอยจะต้องอยู่กับมันทั้งวัน มันก็เลยจะต้องดูแลตัวเองให้เยอะหน่อย กับสภาพร่างกายที่นับวันก็ยิ่งโรยราโรยรา อายุก็มากขึ้นด้วย อย่างนี้ก็ต้องดูแลกันให้เยอะค่ะ
คนเราเนี่ย เอ่อเกิดการเสื่อมของข้อกระดูกไปตามวัย
ใช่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 
ยิ่งอายุมากขึ้นนะคะ เซลล์ในร่างกายไม่สามารถผลิตเซลล์ใหม่ได้อีกแล้ว
ใช่ อื
ฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเครื่องจักรนะคะใช้นานไป่มันก็ต้องมีสึกมีหลอมีเกาะ
ม ใช โอ้ใช่ใช่เลย
ฉะนั้นเนี่ยเรามามองกันก่อนว่าร่างกายคนเราเหมือนกระดูกสันหลัง
ค่ะ
กระดูกข้อต่อเป็นเรื่องสำคัญมาก จริงๆแล้วตัวที่เราจะเอามาดูกันวันนี้ที่กิ๊บเอามาให้ดูเนี่ยจริงๆหนึ่งเนี่ยอยากให้คนไทยสุขภาพดี
ค่ะ
ตัวนี้กิ๊บขอบอกไว้เลยว่ามันป้องกัน
ป้องกัน
ใช่ คนเราเนี่ยก่อนที่มันจะเกิดต้องป้องกัน
ใช่ ใช่
ถ้าป้องกันตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยคิดว่าต่อไปเนี่ยสุขภาพดี สุขภาพกายดีสุขภาพจิตก็ดี
อืม ใช่ ค่ะ
ที่กิ๊บเอามาเสนอวันนี้คือเอาเอาเอาที่ว่าคนไทยเป็นกันเยอะ
เป็นกันเยอะค่ะ
ค่ะ ก็คือหนึ่งจะช่วยพยุงกล้ามเนื้อส่วนหลัง แล้วก็ข้อต่อไขกระดูกลดแรงเสียดทานมันทำให้รู้สึกดีจริงๆนะพี่พัฒน์
อืม
สาเหตุของผิวมีปัญหา สาม สัปดาห์ของผิวที่ดีขึ้น ผู้ชาย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยอมรับว่าต้องใช้โมแรงกาบายจูบี้เซรั่มสกัดเข้มข้น
เราไปดูคนแรกของผู้ที่ใช้โมริงกา
เชื่อไหมคะว่าพลอยอายุ สามสิบ กว่าแล้ว แต่พลอยยังดูเด็ก ดูอ่อนกว่าวัย และทุกวัยก็ใช้ได้
ออแรงก้าเด็กใช้ได้
มอเรนก้าช่วยให้ผิวพลอยอะใส ไม่กลัวแดด
สวยจริงนะ
ลองใช้ดูสิคะ นี่
คุณยังอยากมีผิวที่ขาวขึ้นไหม ปัจจุบันเซวาลินไวท์เทนนิ่งผ่านกระบวนการเทคนิคที่ทันสมัยล่าสุดทำให้ผิวของคุณขาวขึ้น เนียนใสได้ทันทีแบบไร้ที่ติ เพียงแค่ทาสวาลินไวท์เทนนิ่งและเกลี่ยเบาๆ ไม่ยุ่งยากไม่เสียเวลา เพียงแค่ไม่กี่นาที ก็ทำให้ผิวของคุณเงา